หากคุณชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นชีวิตจิตใจ และชอบเสียงน่ารักน่ารักของมาดามแมนยู อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรา ขอบคุณค่ะ เจาะลึกบทสัมภาษณ์ของบรูโน่ แฟร์นันด์สกับคำถามและคำตอบที่ตรงไปตรงมา ทาง MUTV ช่องโทรทัศน์ประจำสโมสร บรูโน่พูดถึงคนที่เป็นแรงบันดาลใจของเขา แนวคิดในการเล่นฟุตบอล และความตั้งใจของเขาที่จะมอบให้กับแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คำถามแรก ใครเป็นแรงบันดาลใจในการเริ่มเล่นฟุตบอลของคุณ บรูโน่ตอบว่า ผมไม่รู้เหมือนกัน ทุกคนในครอบครัวของผมเล่นฟุตบอลหมดเลย คุณพ่อก็เล่น พี่ของผมก็เล่น ผมเลยคิดว่าผมแค่ต้องเดินตามรอยทางของพวกเขา และผมมีญาติๆที่เล่นฟุตบอลและก็ฟุตซอลด้วย ครอบครัวของเรามักจะเล่นฟุตบอลด้วยกันในวันอาทิตย์ มีพ่อ ญาติๆ แล้วก็เพื่อนของพ่อ เล่นที่สนามใกล้ๆบ้าน ผมเติบโตมาด้วยการดูพวกเขาเล่น เมื่อผมอายุ 13-14 ปี ตอนที่ผมเล่นกับพวกเขา ผมก็โดนพ่อของผมเข้าสกัดหนักๆอยู่บ้าง ซึ่งอาจจะเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการเล่นในพรีเมียร์ลีกก็ได้ ใครคือฮีโร่ในวงการฟุตบอลของคุณ สำหรับผม มันแล้วแต่เรื่องนะ ผมชอบดูนักเตะหลายๆคน ช่วงแรกๆที่ผมเริ่มเล่นฟุตบอล ผมคิดว่าตอนนั้นทุกคนต้องชอบโรนัลดินโญ่ เขาเป็นนักเตะที่สามารถดึงดูดให้ผู้ชมอยู่หน้าจอทีวีได้เป็นชั่วโมง เขามีพลังงานบางอย่าง เขาเล่นฟุตบอลด้วยความสุข เวลาคุณดูนักเตะแบบนี้เล่น คุณก็จะสนุกไปด้วย ช่วงแรกๆ ผมจึงมีโรนัลดินโญ่เป็นนักเตะคนโปรด หลังจากนั้นผมเคยบอกไปแล้วว่าหนึ่งในนักเตะที่ผมชื่นชอบมากที่สุดคือ คริสเตียโน โรนัลโด สำหรับการเป็นนักเตะอาชีพ เขาคือต้นแบบที่ดีที่สุดที่จะเดินตามแล้ว นักเตะคนไหนที่คุณมองเป็นต้นแบบในการเล่นฟุตบอล คนที่ผมชอบดูและทำตามคืออันเดรียส อิเนียสตา เพราะอิเนียสตาคือส่วนผสมระหว่างผู้เล่นหมายเลข 8 และหมายเลข 10 นั่นเป็นตำแหน่งที่ผมสามารถทำได้ดี ผู้เล่นที่เล่นตรงนี้ เป็นตำแหน่งสำหรับคนที่ชอบครองบอล ชอบเสี่ยง และผมคิดว่าอิเนียสตาคือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลก ผมว่ามันน่าประหลาดใจมาก ที่เขาไม่เคยได้รางวัลบัลลงดอร์ เมื่อดูจากทุกอย่างที่เขาทำสำเร็จมาแล้ว ใครคือคนที่คุณต้องการแบ่งปันเรื่องราวความสำเร็จด้วยมากที่สุด ต้องเป็นครอบครัวและเพื่อนๆของผม พอทุกครั้งที่ผมแข่งภรรยาและลูกของผมก็จะเข้ามาชมอยู่บนอัฒจันทร์เสมอ บางครั้งพี่ชายของผมก็มาชมเกมด้วย เพราะพี่ชายของผมอาศัยอยู่ที่ลอนดอน เขาจะเดินทางมาชมเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ถ้าถามว่าใครคือคนที่อยากแชร์เรื่องราวความสำเร็จ คำตอบคือ ภรรยา ลูก พ่อแม่และครอบครัวของผม ตัวตนในฐานะนักเตะของคุณอธิบายด้วยคำไหนได้ดีที่สุด ต้องเป็นคำว่านักรบ เพราะสำหรับผมทุกเกมคือการต่อสู้ เมื่อคุณลงสนามคุณต้องระลึกอยู่เสมอว่า คุณต้องเอาชนะคู่ต่อสู้ให้ได้ พร้อมทั้งให้ความเคารพคู่แข่งด้วย คุณต้องเคารพพวกเขา แต่คุณต้องพยายามเอาชนะ ถ้าคุณไม่ชนะพวกเขา พวกเขาจะเอาชนะพวกคุณแทน ไม่สำคัญว่าใครจะอยู่อีกทีม ถึงจะเป็นเพื่อนกันผมไม่สนหรอก เพราะเมื่ออยู่ในสนามผมจะเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดที่พวกเขาจะต้องท้าดวล ในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้คุณมากที่สุด ถ้าให้คำตอบแค่อย่างเดียวมันยากนะ เพราะการได้อยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ลงไปเล่นในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด ทุกคนรู้จักสนามแห่งนี้ รู้จักบรรยากาศที่นี่ดี แต่เมื่อคุณลงไปเล่นแล้วด้วยการสวมเสื้อสีแดงกางเกงสีดำ เมื่อสัมผัสบรรยากาศของมัน คุณจะรับรู้ได้ทุกอย่าง ได้รับกำลังใจจากแฟนบอล มันพิเศษมากสำหรับผม ยกตัวอย่างตอนที่ผมเพิ่งย้ายมาจากสปอร์ติ้ง มาถึงที่นี่ได้เพียงแค่ 2 วัน เราจะต้องแข่งกับวูฟ แต่แฟนๆ ก็แต่งเพลงให้ผมแล้ว พวกเขารู้ว่าผมต้องการความมั่นใจ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับบรรยากาศและความรักที่คุณได้รับจากแฟนๆ นี่แหละคือแรงบันดาลใจของผม ช่วยฝากคำแนะนำให้บรรดานักเตะดาวรุ่งสักหน่อย สำหรับตอนนี้สิ่งที่ผมอยากบอกพวกเขาคือ จงไล่ตามความฝันของคุณต่อไป คุณต้องวิ่งไล่ตามมัน ไม่สำคัญว่าใครจะคอยดึงคุณให้ล้ม หรือมีใครบอกว่าคุณดีไม่พอ คุณแค่ต้องทำตามความฝันให้ได้ ถ้ามันเป็นความฝันของคุณจริงๆ คุณต้องโฟกัสไปที่การทำงานให้หนักเข้าไว้ สู้ต่อไป พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ บางครั้งผมก็บอกกับเพื่อนๆของผมว่า มันไม่สำคัญหรอกว่าจะมีใครคอยสนับสนุนอยู่ไหม ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือเพื่อนของคุณก็ตาม เพราะคนคนเดียวที่เราต้องการคือตัวของเราเอง มีแค่คุณเท่านั้นที่จะช่วยให้ตัวคุณเองไปถึงเส้นชัยได้ บรูโน่ แฟร์นานด์ส ผมคือนักรบปีศาจแดงที่ต้องการชัยชนะเพื่อแฟนบอลแมนยูไนเต็ด มาดามแมนยู สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้มาดามแมนยูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ขอบคุณค่ะ